ก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ยังเป็นการเขียนภาพ 2D Sketch นะครับ เราก็เลือก Front Plane นะครับ Sketch แบบที่เราจะสเก็ตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องพิจารณาตำแหน่งของจุด Origin นะครับ ที่อยู่บนโปรไฟล์สเก็ตรูปนี้ผมจะใช้จุด Center ของวงกลมนะครับ ให้อยู่บนจุด Origin เพราะว่าตำแหน่งนี้นะครับสามารถอ้างอิงขนาดไปได้หลายจุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเขียนวงกลม2วงนะครับคำสั่งวงกลมคลิกขวานะครับ เลื่อนไปด้านขวา แล้วก็บอกขนาดนะครับ 80 ข้างนอก 120 จากนั้นผมจะสร้างสล็อตนะครับ เราก็ใช้คำสั่งสล็อต คลิก 1 ครั้ง คลิก 2 ครั้ง คลิก 3 ครั้งนะครับ บอกขนาด 80 170 แล้วก็ตรงนี้ R 13ส่วนขอบด้านนี้นะครับ เนื่องจากผมไม่แน่ใจว่าตำแหน่งของโค้งส่วนนี้นะครับ รอยต่อของเส้นตรงกับเส้นโค้งตรงนี้พอดีกับส่วนนี้หรือเปล่านะครับ ผมจะเขียนเส้นตรงเลื่อนออกมาก่อนครับ โดยเขียนวงกลมส่วนนี้นะครับ วงกลมนะครับ R 25 diameter 50แล้วก็เขียนเส้นตรงนะครับ รูปแบบโค้งข้างบนกับโค้งส่วนข้างล่างตรงนี้ขนาดเท่ากันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใช้วิธีต่างกัน ด้านล่างผมจะใช้วิธีการเขียนด้วยเส้นวงกลมก่อนนะครับ รูปแบบที่จะใช้ก็จะเป็นรูปแบบที่2นะครับ คลิกที่ขอบนะครับ คลิกที่ขอบส่วนโค้ง แล้วก็เลื่อนครับ ให้พอประมาณนะ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับกำหนดขนาด R 40 ข้างบนผมจะใช้คำสั่งส่วนโค้งนะครับ คลิกโค้งนะครับ ใช้รูปแบบที่3นะครับ three point arc แล้วก็เลือกทิศทางครับของโค้งนี้เราเลื่อนให้อยู่ประมาณนี้ก่อนครับบังคับให้ tangent นะครับ กดเส้นโค้ง control ค้างไว้กดเส้นโค้งนะครับ tangent จากนั้นมาบอกขนาดผมจะบังคับให้มันเท่ากัน นะครับเลือกทั้งสองเส้นแล้วก็เท่ากัน จะเห็นว่า สามารถสร้างได้2รูปแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับนักศึกษาจะถนัดวิธีไหน ต่อมาก็จะเป็นสล็อตส่วนนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่า จุดศูนย์ ของส่วนโค้งอยู่ตรงจุด center ของโค้งอันนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลือกคำสั่งสล็อตนะครับ เลือกไปก่อนรูปแบบของสล็อตมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบนะครับผมจะใช้รูปแบบที่ 2 อันนี้ครับ Center Point Arc Slot นะครับ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือคลิกตรงที่จุด Center นะครับ คลิก 1 ครั้งคลิก 2 ครั้งนะครับคลิก 3 ครั้งคลิก 4 ครั้ง ก็กำหนดขนาด R 100 R 10 ต่อมาก็จะเป็น ขนาดที่ทำมุมนะครับ เนื่องจาก มีมุมใช่ไหมครับจะต้องมีเส้นอ้างอิงเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างเส้นนะครับ รูปแบบของเส้นอาจจะสร้างเส้นตรง ปกติออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับเป็นเส้นศูนย์ก็ได้อันนี้ผมสร้างเส้นตรงเส้นลายที่เป็นเส้นทึบนะครับเราปรับเป็นเส้นศูนย์ได้นะครับคลิกที่เส้นนะครับ ปรับเป็น construction นะเท่านี้ก็จะเป็นเส้นศูนย์ตำแหน่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเส้นนี้ทำมุม 49 องศาแล้วก็เขียนไปเลย หรือจะเขียนเส้นศูนย์เลยตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ ทำมุม 39 องศากับเส้นแนวนอนครับคลิกที่เส้น ครับคลิกที่เส้น 39 ตรงนี้ทำมุม 49 องศา อ๋อส่วนนี้นะครับผมลืมตัดใช่ไหม ผมลืมตัดนะครับเดี๋ยวทิมไปก่อน ได้แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเส้น ขอบเส้นโค้งสล็อตอันนี้เหมือนกันนะครับ เรามีคำสั่งในการคัดลอกเส้นครับให้ขนานกัน จะเห็นว่าเส้นนี้นะครับ เส้นโค้งเส้นนี้นะครับ ห่างจากสล็อตข้างใน 10 มิลตลอดทั้งส่วนโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง offset นะครับ เป็นการคัดลอก นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ขนาดที่เราต้องการคัดลอก แล้วก็มาเลือกเส้นที่ต้องการคัดลอกนะครับ เห็นไหมถ้าเราใส่ตรงนี้ 12แล้วก็ขยายออกไปข้างละส่วน 12 นะครับผมปรับมาเป็น 10 เหมือนเดิม กดเครื่องหมายถูก ครับ ต่อมาก็เขียน โค้งส่วนนี้นะครับ โค้งตรงนี้สามารถทำได้เหมือนกันกับ 2 เส้นนี้นะครับ เราจะใช้วงกลมก็ได้ หรือจะใช้ส่วนโค้งก็ได้ ผมถนัดใช้วงกลมนะครับ นี่นะครับ แล้วค่อยตัดเนาะ ค่อยตัดนะนี่จะเร็วกว่า 20 นะครับบังคับให้เท่ากัน ก็ น่าจะครบแล้วนะครับ รายละเอียดทั้งหมด อย่าลืมว่า เราจะเขียนได้สมบูรณ์สถานะก็ต้องเป็น fully defined นะครับ เส้นทุกเส้นจะต้องเป็นสีดำ